ฉันอยากจะชิลจะชิลจะชิลชิลไป ฉันอยากจะไป จะไป จะไปแบบชิลชิลไปพักผ่อน นี่อากาศร้อน ฉันอยากจะดู จะดู จะดูภูเขา อยากจะไป จะไป เล่นน้ำที่ทะเล ใช้ชีวิตแบบเท่ๆ ตามสไตล์คนชิล ไปที่ไหนก็ได้ให้รู้สึกสบายใจ แค่อยากจะพักงาน